สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ ในประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างหยกมงคลสิงห์นครแว่น จะพบกับขงเบ้งสอทองภูบาล ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับเป็นทางฝั่งพลังทรัพย์รานา วอเตอร์ไซด์จะพบกับวัชรพลไรซิ่งมวยไทย ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นทางฝั่งชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์จะพบกับราเอลมวยไทยเจ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เป็นการพบกันระหว่างกังสปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยจะพบกับชลวันหยกขาวแสนชัยยิมนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ ฝากแฟนแมตช์มวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านหยกมงคลกันก่อนครับ หยกมงคลสิงห์นครแว่นนะครับหรือเกียรติทรงวิทย์หรือไหมไทยสิทธิ์ดอกจิกนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของหยกมงคลนะครับมีชนะคะแนนศิวราชวรินทิดานะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นมาเสมอกับยอดฉัตรเล็กสิทธิ์ชัยโยนะครับที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นมาแพ้น็อกที่สามให้กับยอดฉัตรเล็กสิทธิ์ชัยโยที่ตะวันนาเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้ครับขวามือแกนน้ำเงินนี่คือขงเบ้งสอทองภูบาลนะครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีมวยจากแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับผลงานฟอร์มหลังของขงเบ้งมีแพ้คะแนนให้กับเดชฤทธิ์สอพรชัยที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าซันกรุงเทคโนที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาแพ้น็อกที่หนึ่งครับให้กับเพชรเมืองไทยสอนฤมลที่ราชดำเนินครับเมื่อธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี้ก็ดูสะดุดสะดุดนะครับ คู่บนของรายการเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าหยกมงคลขึ้นชั่ง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ลด ศูนย์จุดหนึ่ง รูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบแปดกิโลกรัมไฟนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเป็นไฟแรกนะครับส่วนคู่ชกทางด้านขงเบ้งนะครับมาขึ้นชั่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ขาด ศูนย์จุดสาม รูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสี่โอปอนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างช่วงชกถ้าตามข้อมูลเนี่ยหยกมงคลจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้ร้อยกว่าในส่วนของเนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักไปปล่อยดูแล้วก็พอๆกันคู่นี้สดกับเก่านะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดอยู่ทั้งฝั่งทางด้านหยกมงคลครับเป็นมวยรุ่นน้องเป็นมวยรูปร่างดีเข่าในดี ประเภทวงในที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าจังหวะเดินทำก็ต้องระวังครับรัดกุมให้ดีเนื่องจากว่าคู่ชกเนี่ยมีลูกหนักแรงนะครับส่วน ทางขวามือเกมน้ำเงินครับรายนี้คือขงเบ้งก็เป็นรุ่นพี่ครับเป็นมวยขวาเตะต่อยกล้าแรกกล้าชนอาวุธแรงครับรายนี้บุกบูสู้ดีนะครับแต่พอเวลาโดนเบียดโดนเสียดสีแล้วไปปลายมีเหี่ยวมีแฟบขงเบ้งก็ต้องบริหารกำลังให้ดีครับเพราะว่าระยะหลังของขงเบ้งนี่หมดแล้วหมดเลยนะครับร่างกายความสดนี่ดูจะเป็นรองนะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้วงในต่างฝ่ายต่างก็ดูดีทั้งคู่ครับดูแล้วน่าจะดวลเข่ากันไฟแลบแพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายครับข้อแข็งแรงใครดีก็เอาไปครับชัยชนะสดกับเก่าครับเมื่อไปถึงกันไปแล้วพวกชมรังฝั่งรุ่นน้องอย่างทางด้านหยกมงคลนะครับไฟนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค ครับดูว่าความพร้อมการเตรียมตัวรวมถึงคู่บังผู้ซ้อมนี่แน่นค่ายครับยอดมวยนี่เต็มค่ายเลยครับน่าจะได้ อาวุธมวยรวมถึงเทคนิคเพิ่มเติมเข้ามานะครับนอกจากเขาในที่แข็งแกร่งแล้วอาวุธน่าจะเยอะขึ้นเนื่องจากหยกมงคลเดิมๆนี่ก็เป็นประเภทบุกบู๊สู้ดีครับเดินอัดเดินเบียดเดินเสียบเดินแทงจุดเด่นอยู่ที่วงในประเภทแต่งตัวไวและขยันยกขยันเสียบเข่าซ้ายเข่าขวาหยกมงคลนี่ตีได้ทุกท่าเลยนะครับมองว่าเบียดไปเบียดมาน้องทีพีทีไปปลายน่าจะดูดีกว่านะครับคู่หนึ่งของรายการครับชอบที่หยกมงคลสิงห์นครแว่นมองดูว่าชนะคงเบ้งสอทองภูบาทนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านพลังทรัพย์กันก่อนครับพลังทรัพย์รันนาวอเตอร์ไซด์นักชกวัยสิบแปดปีจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของพลังทรัพย์รายนี้เป็นมวยฟอร์มสดครับเริ่มจากชนะคะแนนสู้แบงค์จอนรี่ยิม จากนั้นมาชนะคะแนนณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงและก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนวัชรพลไรซิ่งมวยไทยที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังที่อ้อมน้อยในศึกเจ้ามวยไทยนี่ฟอร์มสดนะครับชนะมารวดส่วนคู่ชกขวามือเกมน้ำเงินรายนี้คือวัชรพลไรซิ่งมวยไทยหรือสอพูลสวัสดิ์ นักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีครับมวยจากอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผลงานฟอร์มหลังของวัชรพลมีชนะคะแนนดาวิดอาหมิงมวยไทยที่ตะวันนา จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับพลังทรัพย์รันนาวอเตอร์ไซด์ที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับกล้าศึกสสมาคมที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมกราคมหกเก้าที่ผ่านมานะครับคู่ที่สองของรายการถ้าเทียบกันที่ผลงานฟอร์มหลังนี่ดูว่าพลังทรัพย์จะดูสดกว่านะครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าพลังทรัพย์ขึ้นชั่ง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อยห้าสิบเก้ากิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรันนาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงส่วนคู่ชกทางด้านวัชรพลนะครับมาขึ้นชั่ง หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ลดหนึ่งปอนด์นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูไม่ห่างครับใกล้เคียงคู่ขี้เนื้อตัวดูดีทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็พอๆกันนะครับคู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับพลังทรัพย์นี่ก็รุ่นน้องนะครับเป็นมวยฟอร์มสดเป็นมวยที่ครบเครื่องครับรายนี้เดินได้ถอยได้นอกในสู้ทุกลูกนะครับระยะหลังนี่สดแรงขึ้นมาครับอยู่ในช่วงที่กำลัง top form แต่ว่าของเดิมๆของพลังทรัพย์เนี่ยโดนหนักๆโดนเจ็บๆก็มีชะงักมีคิดเยอะเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้โอ้โหดีขึ้นเยอะส่วนช่วงด้านวัชรพลรุ่นพี่รายนี้เป็นมวยขวาเตะต่อยอาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดรำหักรำโค่นดีต้นๆนี้อันตรายแน่เพราะว่ามีลูกหนักมีลูกขู่แต่ว่าเกมยาวๆเนี่ยจะต้านสดไหวไหมก็ต้องมาดูกันนะครับ คู่นี้ย้อนกลับไปครับเมื่อธันวาคมหกแปดที่ผ่านมาครับไปแพ้ชนะกันมาที่อ้อมน้อยในศึกเจ้ามวยไทยไฟนั้นเบียดเลยนะครับเบียดกันเอียดอาร์นะครับคู่ขี้สูสีผัดกันได้ผัดกันโดนหมดอันสี่นี่ขึ้นอันห้าก็ยังเบียดนะครับแล้วพอขึ้นอันห้านี่ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจทั้งคู่ครับ สุดท้ายท้ายสุดครบห้ายกกรรมการก็ชูให้กับพลังทรัพย์เป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนไปไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตาอีกครั้งให้หายคลาใจให้หายสงสัยนะครับคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ก็สดกับเก่าอีกคู่เมื่อไปทึ่งไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างทางด้านพลังทรัพย์นะครับช่วงนี้กำลัง top form กำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้มวยกำลังขาขึ้นนะครับดีวันดีคืนและพลังทรัพย์แกเป็นมวยเดินเตะเดินต่อยบุกบู๊สู้ดีแล้วรายนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับบรรยากาศทีมเชียร์ดูดีด้วยเบียดไปเบียดมายืดเยื้อระยาวเนี่ยสภาพร่างกายดูจะสดกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับชอบที่พลังทรัพย์รันนาวอเตอร์ไซด์มองดูว่าชนะวัชรพลไรซิ่งมวยไทยนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้านชาติพยัคฆ์กันก่อนครับชาติพยัคฆ์รันนาวอเตอร์ไซด์หรือชอชนะชัยนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของชาติพยัคฆ์มีชนะคะแนนโปนพีเคสันชัยนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนสองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไพรนะครับและก็หลังจากนั้นมาสะดุดแพ้คะแนนให้กับธีรพลบำรุงสิทธิ์ที่ราชดำเนินนะครับเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานสามไฟท์ที่สามมวยราชดำเนินแห่งนี้ชนะสองแพ้ไปหนึ่ง ส่วนผู้ชกขวามือเกมน้ำเงินรายนี้คือราเอลมวยไทยเจหรืออิสราเอลโดสซานโตสวัยยี่สิบสี่ปีจากบราซิลนะครับผลงานฟอร์มหลังของราเอลหรืออิสราเอลโดสซานโตสนี่เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะคะแนนเสือมณีแก้วสำริด ที่ราชดำเนินจากนั้นมาชนะคะแนนประตักนินซีมีมวยไทยที่ราชดำเนินแล้วก็หลังสุดนี้ไปชนะคะแนนทาคุมะโอตะจากญี่ปุ่นนะครับในรายการวาลุพินีเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมา ช่วงหลังผลงานฟอร์มของราเอลนี่สดมากนะครับห้ายกสามยกนี่ชนะมารวดคู่รองของรายการเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับชาติพยัคฆ์ขึ้นชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ลด ศูนย์จุดสาม นะครับรูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรปล่อยๆ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่รานาวอเตอร์ไซด์ที่พัทลุงนะครับส่วนทางด้านคู่ชกราเอลนี่ขึ้นชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ลดปอนด์กับอีกจุดสามนะครับลดปอนด์นิดๆรูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปล่อยๆ หกสิบ กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่มวยไทยเจนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างช่วงชกดูชาติพยัคฆ์นะครับจะเหลื่อมๆดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงเนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูชาติพยัคฆ์จะใหญ่กว่าราเอลอยู่โลถึงสองกิโลกรัมคู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับชาติพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยรุ่นน้องเป็นมวยรูปร่างดีอาวุธครบเครื่องเลยนะครับแล้วก็ดูจะมีทุกลูกด้วยแต่ว่าชาติพยัคฆ์เวลาเจอมวยเขี้ยวๆหรือฝีมือจัดๆนี่ก็มีคิดหนักเหมือนกันนะครับผลงานฟอร์มก่อนหน้านี้ก็สดชนะมาตลอดเพิ่งจะสะดุดในครั้งหลังสุดนะครับ สูงชกทางด้านราเอลรายนี้เป็นมวยรุ่นพี่เป็นมวยครบเครื่องครับเตะต่อยครับขวาทีซ้ายทีนะครับประเภทซ้ายเนี่ยจัดจ้านแล้วก็หนักแรงนะครับรายนี้สู้ดีแล้วก็มีโต้มีเถียงตลอดมีหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องเปลี่ยนเกมได้แต่ว่าช่วงชกนี้ดูจะสั้นกว่านะครับ คู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ก็วัดกันเลยครับระหว่าง ขวากับซ้ายนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูได้เปรียบนะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อน ทักษะเบสิกเพลงแข้งครับซ้ายหน้าขวาหลังศาสตร์สกัดแรงแล้วลายนี้จังหวะมวยดีนะครับชิงทำแล้วป้องกันต้นๆโดนหนักๆแล้วทนได้บทเบียดปะทะกันไปครับดูว่าอาวุธมวยความหลากหลายนี่ดูจะมีเยอะกว่านะครับคู่สามของรายการครับชอบที่ชาติพยัคฆ์รานา วอเตอร์ไซด์มองดูว่าชนะราเอลมวยไทยเจหรืออิสราเอลโดสซันโตสจากบราซิลนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือกังสปีน้อยพีเคแสนชัยหรือศิษย์สอนพิชัยนะครับนักชกวัยสิบแปดปีจากหนองกี่บุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของกังสปีน้อยมีชนะคะแนนชลวันหยกขาวแสนชัยยิมจากนั้นก็มาแพ้คะแนนกับสิทธิศักดิ์สอประสบโชคแล้วก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนกับกิฟเพนราชานนท์ครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้ครับขวามือเกมน้ำเงินนี่คือชลวันหยกขาวแสนชัยยิมหรือสอธนาเพชรนักชกวัยยี่สิบสี่ปีนะครับมวยจากกระสังบุรีรัมย์ผลงานฟอร์มหลังของชลวันนะครับมีแพ้คะแนนให้กับกลางสปีน้อยพีเคแสนชัยจากนั้นมาชนะที่สามเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีและก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนกับคิวทอง ที เค ดี มวยไทยนะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ากลางสปีน้อยขึ้นชั่ง หนึ่งร้อยสาม สามสิบเอ็ดจุดหก น้ำหนักมาหย่อนนะครับต่ำกว่าพิกัดขาดไป ศูนย์จุดสี่ รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยๆ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยนะครับส่วนคู่ชกชลาวันครับขึ้นชั่ง หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ลดปอนด์กับอีกจุดหกนะครับรูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรปล่อยๆ หกสิบห้าถึงหกสิบหก กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่หยกขาวมวยไทยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูละเอียดละเอียดนี่ดูกังสปีน้อยจะดูได้รอยกว่านะครับในส่วนของเนื้อตัวก็ดู เปี้ยดูเป๊ะทั้งคู่ปล่อยๆก็ดูแล้วใกล้เคียงกันคู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับสดกับเก่าเลยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งทางด้านกลางสปีน้อยเป็นมวยขวาเตะนำปล้ำตีเข่าในแข็งแกร่งกลางสปีน้อยนี่สายบู๊สายลุยนะครับตามทรงก็ต้องใช้แผนสดบทเก๋าเบียดติชิดในครับลุ้นในท้ายลุ้นที่เข่าในไปปลายนะครับยืนเต้นยืนคุยยึกยึกยักยักจดจดจ้องจ้องนี่เข้ารองแข่งได้ส่วนคู่ชกทางด้านชราวันรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยเก๋าเกมครับบูได้บุญได้วงนอกก็ฝีมือส่วนในก็ไล่แขนแทงสู้ชราวันลูกร่อลูกชนหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกรวมถึงความสดนี่จะจะเป็นรองนะครับคู่ เอกนำรายการครับคู่นี้ย้อนกลับไปครับเมื่อสิงหาคมปีหกแปดนะครับก็แพ้ชนะกันมาที่ราชดำเนินแห่งนี้ครับไฟนั้นก็อยู่กันคนละทรงเลยครับกลางปีน้อยอยู่ในทรงเปิดเกมเดินทำขณะที่ชลาวันนี่อยู่ในทรงตั้งรับถอยทำก็เกมก็เบียดคู่ขี้สูสีครับเอียดอาร์ตนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วเป็นทางฝั่งกลางสปีน้อยครับได้ลูกเดินลูกขยันครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ อ่า อ่าอาการมวยแล้วก็ ความ การยืนระยะที่ดูมั่นคงกว่าแล้วสุดท้ายท้ายสุดก็เป็นฝ่ายเฉือนชนะคะแนนไปไฟนี้ก็กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับก็วัดกันเลยครับระหว่างสดกับเก่านะครับคู่นี้เมื่อเป็นกันแล้วครับผมก็ออกชอบเรื่องฝั่งทางด้านมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างทางด้านกลางสปีน้อยครับรายนี้ชนตื้อถึงตัวครับตุบตับไปเรื่อยเข่าในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงครับมีจับมีขวาง กลางสปีน้อยไม่ใช่ว่าจะมีแต่เข่าอย่างเดียวนะครับใกล้ๆระยะประชิดเนี่ยมีศอกงัดศอกฟันอันตรายครับลุ้นเปิดแผลพี่เกมได้ตลอดเบียดไปเบียดมาครับน้องทีพีทีดูว่าท่าสดมวยน้ำอึดน้ำทนครับแล้วก็สภาพร่างกายนี่ดูว่าจะสดกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบที่กลางสปีน้อยพีเคแสนชัยมองดูชนะชลวันหยกขาวแสนชัยยิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบบังช่างศึกมวยไทยพลังใหม่กันอีกสักครั้งนะครับเริ่มต้นกันที่คู่หนึ่งของรายการนี้ก็ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูไปเลยครับไปที่หยกมงคลสิงห์นครแว่นครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดได้เปรียบช่วงชกแล้วก็เข่าในเหนียวแน่นนะครับไฟนี้มาเก็บตัว บี เค ดูว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมเพียบแล้วก็เทคนิควิชามวยนี้น่าจะได้มาเยอะครับมองว่าชนะคงเบ้งสอดทองภูบาลนะครับส่วนคู่ที่สองนี่ออกชอบที่พลังซับรันนาวอเตอร์ไซด์ครับเคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนก็ดูว่าช่วงหลังฟอร์มดีฟอร์มสดอยู่ในช่วงที่กำลัง top form กำลังมั่นใจคิดได้ทำได้ดูว่าชนะวชิรพลไรซิ่งมวยไทยส่วนคู่รองของรายการนี้ก็ชอบที่ชาติพยัคฆ์รันนาวอเตอร์ไซด์ช่วงชกรูปร่างได้เปรียบอาวุธยาวๆดูจะถึงก่อนทักษะ basic เพลงแข้งซ้ายหน้าขวาหลังนี่สกัดแรงเลยครับมองว่าชนะราเอลมวยไทยเจ และคู่เอกนำรายการออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะไปที่กลางสปีน้อยพีเคแสนชัยนะครับเดินอัดเดินเบียดเดินเสียบเดินแทงครับรายนี้เปิดเกมเดินทำลูกดุดันลูกขยันนี่ดีมากๆรายนี้ประเภทบูสู้ห้ายกครับมองว่าชนะชลวันหยกขาวแสนชัยยิมนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบบังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ